นี้เราก็อยู่กันที่หน้าวัดนาจานะคะ หรือภาษาฮ่องกงเนี่ยเรียกว่าซามไทสีมิวด้านในก็จะมีเทพนาจาค่ะนะคะ แล้วก็จะมีเทพเปาปุ้นจิ้นขอในเรื่องของความยุติธรรมคดีขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าแม่ดอกไม้ทองคำด้วยนะคะ ที่จะขอพรกันก็จะมีหลักๆอยู่ 3 จุด และที่สำคัญสำหรับใครที่กำลังเรียนอยู่ อยากสอบติดหรือว่าอยากเรียนในคณะที่ตั้งใจไว้นะคะ เขาก็จะมาขอในเรื่องของการเรียนตรงด้านในนี้แต่ แบบที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะคะ ที่เป็นดอกบัวเป็นเทียนแบบนี้ก็คือวันตรุษจีนปีใหม่ของคนฮ่องกงเนี่ยเขาก็จะมาจุดแล้วก็เขียนชื่อของเขาไว้ใต้ศาลตรงนี้ เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลแล้วก็เหมือนเปิด ทางแสงสว่างให้กับชีวิตของตัวเองในปีที่จะถึงนี้ด้วยนะคะ